สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำเค้กนมเย็นหน้านิ่ม หรือเค้กชมพูนะคะ ใกล้วันวาเลนไทน์แบบนี้นะคะ คนก็จะนิยมเค้กที่มีสีสันสวยสดใสนะคะ เราก็มาทำเค้กนมเย็นต้อนรับวันวาเลนไทน์กันเลยนะคะ หอมๆอร่อย เข้ากันมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากด้วยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกด subscribe ช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกเราไปทำตัวเค้กกันก่อนนะคะ ทำส่วนของไข่แดงกันก่อนเลยค่ะ จิ๊บก็จะตวงวัตถุดิบทั้งหมดเอาไว้นะคะ แล้วก็วอร์มเตาอบไว้เลยค่ะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เวลาเราทำเค้กเสร็จจะได้เข้าอบได้เลยนะคะอ่ะส่วนของไข่แดงก็ไข่แดงเบอร์สอง สองฟองค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่น้ำแดงเฮลบลูบอย สามสิบ กรัม นมข้นหวาน ยี่สิบ กรัมค่ะ นมสดหรือนมจืด หนึ่งร้อย กรัม เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำมันพืช ห้าสิบ กรัม วันนี้จิ๊บใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะแล้วจิ๊บจะเติมสีผสมอาหารสีแดง หกถึงเจ็ด หยดนะคะ หรือเติมได้ตามชอบเลยค่ะ ถ้าชอบสีเข้มก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันเพื่อดูสีค่ะ ถ้าได้แล้วก็ร่อนแป้งเค้กลงไปค่ะ หนึ่งร้อย กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชา ร่อนรวมกันลงไปในชามเลยค่ะ ต่อไปนะคะคนให้เข้ากันค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราไปทำส่วนของไข่ขาวหรือเมอแรงกันนะคะ ไข่ขาว สอง ฟองค่ะ จิ๊บจะใส่ครีมออฟทาท่าลงไปเลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ตีด้วยความเร็วสูงให้เป็นฟองค่ะ พอเป็นฟองแล้วใส่น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมนะคะ แบ่งใส่สามรอบค่ะ ใส่รอบแรกไปแล้วก็ตีไปสักพักหนึ่ง ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่รอบที่สอง รอบที่สาม ลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปหมดแล้วตีต่อให้ตั้งยอดกลางนะคะ ถ้าเมอแรงของเราได้ที่นะคะ จะเห็นเป็นริ้วเครื่องตีแล้วเขาก็จะเงาขึ้นค่ะ วิธีการเช็คเราก็จะยกขึ้นมาดูนะคะ ให้โค้งเป็นปากเหี่ยวแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปตีด้วยความเร็วต่ำสุดเพื่อตัดฟองอากาศ สัก สามสิบ วินาทีค่ะ แค่นี้เมอแรงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมทั้งสองส่วนของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราจะนำมาผสมรวมกันนะคะ ตักส่วนของไข่ขาวใส่ส่วนของไข่แดงแบ่งใส่สามรอบนะคะ ตักใส่แล้วตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือค่ะ รอบที่หนึ่งรอบที่สองเนี่ยไม่ต้องเข้ากันดีมากก็ได้นะคะ เราก็จะใส่รอบที่สามลงไปเลยค่ะ รอบที่สามเนี่ยเราจะตะล่อมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันไม่เห็นลายแล้วค่ะ นี่พอเข้ากันแล้วเนื้อ batter ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะนำไปใส่พิมพ์ค่ะ วันนี้จิ๊บใช้ถ้วยฟอยล์เบอร์ สามสองศูนย์เจ็ด นะคะ ใส่เนื้อ batter ห้าสิบถึงห้าสิบสอง กรัมค่ะ จะได้ เก้า ถ้วยนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเคาะเบาๆก่อนเข้าอบค่ะ แล้วนำไปอบเลยค่ะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ไฟบนล่างปิดพัดลม จิ๊บอบไปเป็นเวลา สิบสาม นาทีนะคะ เพราะว่าเค้กของเราไม่หนานะคะ จะอบสุกเร็วนะคะ เวลาในการอบก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนแต่ละบ้านด้วยนะคะ อ่ะ พออบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกจากเตาอบค่ะ กระแทก หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กไม่ให้เค้กยุบมากนะคะ แล้วก็คว่ำพักบนตะแกรงให้เย็นเลยค่ะ ระหว่างที่รอเค้กเย็นนะคะ เราจะไปทำหน้านิ่มนมเย็นค่ะ น้ำใส่หม้อเลยนะคะ สองร้อย กรัม ใส่ผงวุ้นลงไป หนึ่ง ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ สิบ นาทีค่ะ ให้ผงวุ้นดูดน้ำให้อิ่มนะ เวลานำไปต้มจะละลายง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ระหว่างรอนะ จิ๊บจะผสมแป้งข้าวโพด ยี่สิบสอง กรัม กับน้ำตาลทราย สามสิบ กรัมนะคะ ผสมใส่กันก่อนค่ะ แล้วก็คนรวมกันก่อนนะคะ วิธีการนี้จะทำให้เวลาเราเอาไปผสมกับของเหลวเนี่ย แป้งจะคนละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วก็นม สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ใส่แป้งกับน้ำตาลที่เราผสมรวมกันไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ จะคนเข้ากันได้ง่ายขึ้น แป้งไม่จับตัวกันเป็นเม็ดค่ะ แล้วจิ๊บก็จะเติมเกลือนิดนึงนะคะ ใส่น้ำแดงเฮลบลูบอย หกสิบ กรัมค่ะ นมข้นหวาน ห้าสิบ กรัม คนให้เข้ากันค่ะ เพื่อดูสีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่สีเพิ่มนะ จิ๊บใส่ลงไปอีก หกถึงเจ็ด หยดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งนึงค่ะ สีได้แล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะกลับมาต้มผงวุ้นที่เราแช่เอาไว้แล้วนะคะ ต้มให้ผงวุ้นละลายนะคะ ต้มให้เดือดเลยค่ะ ถ้าผงวุ้นละลายแล้วอะน้ำเขาจะใสขึ้นนะคะ นี่ให้เดือดเลยนะคะ ให้แน่ใจว่าละลายดีนะคะ ต่อไปก็เทส่วนผสมที่เราผสมเอาไว้นะคะ ส่วนของนมของแป้งของน้ำตาลนะคะ เทลงไปนะคะ แล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ต้มจนเขาข้นขึ้นเลยค่ะ ก็ต้มไปคนไปค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เขาก็จะเดือดปุดๆแบบนี้ แล้วก็ข้นขึ้นค่ะ แล้วก็คนอีกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ยกลงจากเตาเลยค่ะ นี่ขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ จิ๊บก็จะใส่เนยนะคะ วันนี้จิ๊บใช้เนยจืดนะคะ จิ๊บเลยเติมเกลือ ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ใส่ลงไป สิบ กรัมค่ะ คนให้เนยละลายนะคะ ความร้อนจะทำให้เนยละลายเองนะ นี่ก็ยังร้อนๆอยู่ ต่อไปเราจะไปราดบนเค้กกันเลยค่ะ เราจะราดหน้านิ่มนมเย็นขณะที่หน้านิ่มยังร้อนๆอยู่นะคะ ราดลงไปบนเค้กเลยค่ะ เพราะว่าถ้ารอให้หน้านิ่มเย็นนะ เขาจะเซ็ตตัวนะคะ เวลาราดจะไม่เงาจะไม่เนียนด้วยนะคะ ก็ราดไปทุกถ้วยเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กนมเย็นหน้านิ่มหรือเค้กชมพูหน้านิ่มนะคะ สีสวยน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำไม่ยากด้วยค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บจะให้ดูหน้านิ่มเงาเงาสวยๆเลยนะคะ เนื้อเค้กด้านในนี่ค่ะ ก็นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ ทำไม่ยากค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ ห้า วันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ